เป็นหลานย่าโม อยู่เมืองโคราชสุโข ไม่ใหญ่โตแต่ก็ขอตัว
สวัสดีครับ พบกับ amulet prince อีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> ผมมีเหรียญย่าโมนะครับ รุ่นหนึ่งครอบจักรวาลนะครับ ปี 2553 นะครับ รุ่นนี้อาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับ เป็นประธานในการจัดสร้างนะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกด้วยนะครับ
เมืองโคราช
ตอนนี้เนื้อทองแดงนะครับ
รักใครต้องจริงดังว่า
ปี 2553 นะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ เป็นประธานพิธีนะครับ อาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ เหรียญย่าโมนะครับ ผมดำนะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ
จริงจังจริงใจ
ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ราคา 500 บาทนะครับ ราคาพูดคุยกันได้นะครับ ทักมาได้นะครับ หรือสั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับ ใน Facebook ใน LINE ก็มีนะครับ direct มาเลยนะครับ ตรงมาเลยนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เหรียญแท้นะครับพระแท้นะครับ
ความดี ย่า ช่วย
อาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับ เป็นประธานในพิธีจัดสร้างนะครับ
ใจของหลาน ชื่นบาน
หลวงพ่อคูณร่วมให้หลวงพ่อคูณด้วยปลุกเสกด้วยนะครับทันหลวงพ่อนะครับ
ถ้าเขา หลอกลวงหลานช้ำหรือดี ย่าจงอย่า
ปี 53 นะครับเหรียญนี้นะครับ
สาบส่งไปเล
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนช่วยติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด ไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องร้านค้าใน Lazada ด้วยนะครับ เวลาลงสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับเฮงๆรวยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สาธุ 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 ยาโมคุ้มครองครับ สวัสดีครับ
ต้องไปสาบานเสียก่